สวัสดีครับ พบกับ ช่องช่างอุดหมู่บ้านครูอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเข็มอีกตัวหนึ่ง อันนี้เรียกว่าเข็ม พูดยังไงอะพวก รุ่นซีรีส์3ต่อซีรีส์4นะครับ ช่วงปลายปลายซีรีส์3กับต่อต้นซีรีส์4จะเป็นเข็ม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า มันเหมือนเป็นชุดเซตเลย ก่อนหน้านี้ก็มีอีก 2-3 ตัวที่ผมรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าใครสร้างนะครับ แต่ผมดูจากลักษณะการสร้างการอะไรเนี่ย ผมมองว่ามันไม่น่าเก๊นะครับ มันไม่น่าเก๊แต่ถ้าเกิดมีพี่ท่านไหนหรือน้องท่านไหนสามารถฟันธงชี้ชัดได้ก็ แจ้งเข้ามาในช่องได้นะครับ ผม ยินดีรับฟังนะครับ เพราะว่า ของพันนี้ผมไม่ได้รู้ทุกอย่างไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ บางเรื่องผมก็ต้องอาศัยพี่น้องที่จัดสร้างจัดทำหรือว่า คนที่มีข้อมูล มากๆครับ มาอธิบาย โต้แย้ง ได้ ผมว่าผมก็เปิดใจรับฟังอยู่ นะครับ ขอให้มาคุยกันพูดคุยกัน สามารถ พูดคุยกันได้นะครับ ผมยอมรับได้ ถ้าเหตุผลฟังแล้ว โอเค ผมก็รับได้ แต่ถ้าเกิดเหตุผลมาประมาณว่าเอ้ยมัน ไม่มีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ต้องขอ พูดคุยด้วยเหตุผลนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ไม่ขอรีวิวอะไรมากครับ เพราะส่วนใหญ่ก็คนส่วนใหญ่ก็เคยเห็นเข็มตัวนี้มาแล้วก็แค่มา ชี้แจงอันสุดท้ายที่เหลือนะครับ ขอบคุณครับ